ราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะพี่ๆนะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะพี่ๆวันนี้นะคะน้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆนะและปล่อยให้พี่ๆในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆเนาะปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะช่องทางการติดต่อค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดค่ะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะพี่ๆนะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามานะคะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาค่ะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะสามร้อยเท่านั้นค่ะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะและยังส่งให้ฟรีทุกรูปทุกรายการด้วยนะคะพี่ๆนะและยังส่งให้ฟรีทุกรูปทุกรายการด้วยนะคะชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้เริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะพี่ๆเริ่มกันรายการแรกเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ พระสมเด็จค่ะถัดไปรายการที่สองค่ะพี่พี่นะด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อแดงนะคะพี่พี่นะหลวงพ่อแดงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อแดงค่ะ ถัดไปรายการที่สามค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ไปกันต่อรายการที่สี่ค่ะพี่ๆนะไปกันต่อรายการที่สี่ค่ะรายการนี้เป็นจระเข้นะคะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะพี่ๆเนาะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการที่ห้าค่ะพี่พี่ หลวงพ่อเล็กค่ะพี่พี่นะหลวงพ่อเล็กค่ะพระครูมหาวงศ์นะคะพี่พี่นะหลวงพ่อเล็กค่ะ สองสี่เก้าห้าค่ะพี่พี่นะสองสี่เก้าห้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะรายการที่หกค่ะพี่พี่นะพระสมเด็จค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่เจ็ดค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ถัดไปรายการที่แปดค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่แปดค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่แปดนะคะถัดไปรายการที่เก้าค่ะพี่ๆนะไปกันต่อรายการที่เก้านะคะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่เก้านะคะพี่ๆไปกันต่อรายการที่สิบค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่พี่ ถัดไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่พี่ถัดไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบสองค่ะพี่พี่นะ พระสมเด็จรายการที่สิบสองค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ ถัดไปรายการที่สิบสามค่ะพี่พี่ถัดไปรายการที่สิบสามค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่พี่นะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ถัดไปรายการที่สิบสี่ค่ะพี่พี่ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สิบสี่พระสมเด็จรายการสุดท้ายนะคะ ถัดไปรายการที่สิบห้าเป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะเป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ถัดไปรายการที่สิบหกค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่พี่ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่พี่นะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ฐานค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆไปกันต่อรายการที่สิบเก้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ท่านเจ้าคุณบรรท่านเจ้าคุณณลรัตน์ค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะ ในงานทอดผ้าป่าค่ะพี่ๆวัดอุ่มพุทธารามค่ะพี่ๆสองห้าหนึ่งสี่นะคะพี่ๆนะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบค่ะ สมเด็จพระพุทธาจารย์ค่ะพี่ๆสมเด็จพระพุทธาจารย์ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ สมเด็จพระพุทธาจารย์หลวงพ่อโตนะคะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดใหม่บางขุนพรหมนะคะพี่ๆนะเขียนวัดใหม่บางขุนพรหมค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ พ่อท่านเขียวค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพ่อท่านเขียวค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ วัดหลงมนค่ะพี่พีสองห้าหนึ่งสามค่ะ พ่อท่านเขียวนะคะพี่ๆถัดไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ หลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆหลวงพ่อคงค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อคงค่ะพี่ๆจังหวัดจันทบุรีค่ะ สองห้าหนึ่งสี่นะคะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งสี่ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อคงค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคงสองห้าหนึ่งสี่ค่ะ วัดสัพพรสค่ะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆเนาะ หลวงพ่อบุญค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อบุญค่ะ วัดหอมศีลค่ะพี่ๆนะสองห้าห้าสี่ค่ะพี่ๆรุ่นมหามงคลค่ะพี่ๆถัดไปรายการถัดไปรายการที่ยี่สิบห้าเลยค่ะ พระอาจารย์นำค่ะพี่ๆนะพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะที่ระลึก พิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะพี่ๆนะที่ระลึกพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระอาจารย์นำค่ะพี่พี่นะแก้วจันทร์ค่ะ วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะพี่พี่ที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพค่ะพี่พี่นะสองห้า สองศูนย์ค่ะพี่พี่ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่พี่หลวงปู่ขาวค่ะพี่พี่นะรายการนี้หลวงปู่ขาวค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ขาวค่ะพี่พี่ สมทบทุนค่ะพี่พี่นะหลวงปู่ขาวสมทบทุนสร้างถังน้ำค่ะวัดถ้ำกองเพลค่ะพี่พี่จังหวัดอุดรราชธานีค่ะพี่พี่ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่พี่นะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อเงินสองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ๆหลวงปู่ทิมค่ะ พระครูวิสัยโสพลนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ วัดช้างให้ค่ะพี่ๆถัดไปรายการสุดท้ายค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าหนึ่งห้าค่ะพี่ๆนะ สองห้าหนึ่งห้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ ดวงใจพระเครื่องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ๆนะ ยี่สิบเก้ารูป ยี่สิบเก้าองค์ด้วยกันค่ะพี่ๆปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทค่ะ สี่องค์ หนึ่งพันบาทค่ะพี่ๆนะ สี่องค์ หนึ่งพันบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆนะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดนะคะพี่ๆน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ดวงใจพระเครื่องค่ะ สวัสดีค่ะ